ตัวนี้บ่ขี้ไล่เด้
บ่ ตัวนี้บ่ขี้ลายบ่พ่อ เพิ่นเปิดอยู่เท่าใดบ่นี่พ่อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายงัวที่ตลาดหนองแกนะคะ
เก้าศูนย์สี่มันมี
แม่ค้าลอตเตอรี่สวยค่ะ
นะเอาแตะไฟเก่ามาให้กันด้วยนั่นน่ะเอาแตะโตกลับมาอีกหรอก นี่ตัวนี้บ่ขี้ไล่เด้
บ่ ตัวนี้บ่ขี้ลายบ่พ่อ เพิ่นเปิดอยู่เท่าใดบ่นี่พ่อ
อะ
เพิ่นเปิดอยู่เท่าใดบ่ พ่อเปิดอยู่ห้าสิบสาม อืม งัวสิบสี่เดือนเนาะพ่อ
กลัวๆนี่แหละครับ
สิบสี่เดือนกว่าๆ
ตามสิสิบแปดเดือน มันสิขึ้นอยู่ไว้ๆเดือนหน้านี่
อืมสิขึ้นอยู่เดือนหน้านี่เนาะ พ่ออันแนะนำหนูแหน่เพราะว่าลักษณะดีบ่หันเพราะว่ามันมีหยังดีแหน่เอาพ่อไปไกลๆมันเลย
อันนี้มันออกโบดอยู่
มันออกโบดอยู่
คอน้ำคอน้ำยังจับเบิด
ออกโบดนี่เราเบิ่งจากหม้องคอมันนี่แม่นบ่
นี่ดี
คอดำหูดำครับ
ขา
อ๋อขา
ปลายดำ
ดำคอดำ
หูดำคอดำ
ปากไงกินยาดีเด่น
ปากใหญ่กินหญ้าดี
อ่า
ปีปีดำ
เออปีดำหางพัว
หางสวยงามครับ
เลิก
อืม หางเลิก
เหมาะสำหรับในการเลี้ยง
คันลูกหนึ่งสิใหญ่ไปอีกลูกสองลูกสามสิใหญ่
อืม
หน้ามันก็สิได้ม่วน
หน้าก็บ่ขี้ร้าย
บ่เลยงามเลย
อืม ตาตัวนี้เป็นจั่งใดพ่อนี่ตา
ตาก็ ดีอยู่แต่ว่าคิ้วอยากใหญ่จักหน่อย
อ๋อ แต่คิ้วใหญ่มันมีผลจั่งใดพ่อ
มันก็บ่เป็นหยังดอก
แต่ว่า
เออมัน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 อยากมีหมองตีนิด
แม่นสีตามันน่ะ
อ๋อ สีตรงตาตรงคิ้ว
คิ้วคิ้วมัน
ตรงคิ้วมัน
แม่น
คัน คันคิ้วมันใหญ่จักหน่อยนี่มันเป็นบ่ บ่ บ่เข้าลักษณะบ่คะพ่อ
เขาคือกันแต่ว่ามันบ่เป็นหยังดอก
อืม
หน้ามันทัง
อืมหน้า
หน้ามันยาว
หน้ามันยาวอยู่ ปากใหญ่กินหญ้าดีพ่อว่า
กินยาดี
เขาลักษณะครับกินยากินห้ำผสมน้ำหัวอาหาร
บ่ต้องวิจัยได้ปากใหญ่ๆ
นี่
ให้จมบ่กินยาน้ำ
พ่อเลาว่า
เออ
พ่อเลาว่าคิ้วใหญ่
เลี้ยงหญ้านี่บ่ให้เหลือจักเส้นนะครับ
ออกโบดอยู่พ่อเลาว่า คอดำ
เส้นหนึ่งก็บ่ให้เหลืออยู่ห้าง
หูดำ ออก ไอ้ อันนี้เขาเอิ้นไหล่เดะเนาะพ่อ
ไร
ไหล่ก็ใหญ่
ตรง
เออ
ตรงดี
ไหล่ตรง
ถามถามคุณพ่อนำเนี่ยครับว่าควรจับงามบ่
งาม
ควรดังจับงามบ่
งาม
อืม งาม หางก็ หางก็ยาวงามอยู่
เลือกดีพวก
หางเลิกดีตัว ท้าย ท้ายเด้พ่อ
ใช่กับพ่อเบิ้งคนยังขี้ไล่
อืม
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
น้อย
ได้ดีดี
หูอยู่อ๋อหูพร้อมพอแล้วว่า
นมมีหงนมบอกมีที
นี่ครับนี่ครับว่า
อ๋อ
อ๋อสวัสดีหมอ
ได้ขายหรอบอกว่าน่ะ
เขาถึงมาซื้อได้ให้ใส่ของตัวมาอยู่บ่
นั่นนั่น เรียกเจ้าจังหวัด
จะนั่งบ่
นั่งที่ขายในห้างเขานี่ เขาจะไปมันก็ห้าพันผู้อื่นเก้าพัน
<laughs>
แม่น
พ่อแล้วหนารักอีหลี
มาบังเอิญก่อน
พ่ออันอันนี้พ่อลดได้บ่นี่
ได้ครับ
ได้ได้ รถไปหยัง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
คุณพ่อ ซื้อคุณพ่อหยังเนาะค่ะ
พ่อบุญครับอาสมา
พ่อบุญอาสมาศ
ครับผม
ไอ้มีเบอร์โทรบ่ค่ะ
นี่ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะพ่อฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามสามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
ครับผม
พ่อบุญอาสามาศเนาะค่ะมื้อนี้พ่อเอามั่วมาหลายบ่พ่อ
เอามาตัวเดียวนี่นะครับ
เอามาตัวเดียว
ขี้มันดี
กิ้งมันดีบ่พ่อ
เพราะว่าขี้มันดี
อืม
แข้งขามันเหยียด
แข้งขาเหยียด
ขา
บ่
ใหญ่ว่า
กีขาใหญ่
ใหญ่
แต่ว่ากะพอเบิ่งพอใช้ได้
เออโครงสร้างมันดี
ขี้มันดี
พ่อขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จังจิตต่อไปนั่งเด้อ
ค่ะ
อันดับไปบุญข้ามพ่อกันไปเลย
พ่อหนูสิไปอยู่เด้อ
ไปหันละอันบ่มีผัวจะเป็นลูกไข่อัยการยังบ่มีเมียเด้อลูกชาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายดูมันไปแล้วตัว
ขายลูกมันเหรอบ่พ่อ
แม่นครับ
อืมตอนนี้เปิดอยู่เท่าไหร่คะพ่อ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
แม่น
อันท้องจัก
มันบ่ท้องขายลูกมันขายลูกมัน
อ๋อพ่อแม่นหมายถึงว่ามันมีได้ลูกจักโตแล้ว
ได้ลูกหนึงพลาดไปหรอครับ
อ๋อลูกหนึ่งผ่านไปสองหมื่นห้า มันหัวตะแยกลูกไปค่ะ ก็เลยเบิ่งว่าสิจอยในจักหน่อย แต่ว่า ก็ อืม สูงกะ ร้อยห้าสิบบวกลบอยู่ค่ะ หลังตรงดี สีแล้วก็ออก ออกนวลนวล ว่า ไทยธรรมดาไทยกลางเฮาธรรมดา สองหมื่นห้าต่อได้เห็นว่าพ่อพ่อ
เพราะอะไรครับนั่นอีกตัวหนึ่ง
อืมอันนั้นต้นนั้นจักบาทพ่อ
ตัวนั้นมาหาสอง
ห้าสิบสอง
แม่น
ห้าสิบสอง อันนี้ก็ออกโบดนะคะ ขาดำ หูดำ หน้าแล้วก็ แบวๆค่ะ เอาสิย่างให้เบิ่ง แล้วย่างให้เบิ่งพร้อม <laughs>
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
อืม
งมซี
ประกันตำหนิซุอย่างเนาะค่ะ
ครับผม นี่ใบใบผสมมัน
ตัวนี้ อืม นี่มีใบผสมพร้อม ผสมแล้วแม่นบ่ค่ะพ่อนี่
แม่มันได้ห้าเดือนแล้วครับ
อ๋อ ผสมห้าเดือนแล้ว
ครับพร้อมตรวจพร้อมหยังซุแนว
อืม พร้อมตรวจ พร้อมซุแนวพ่อเลาว่า อืม จ้าค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้าอะค่ะ
ครับจากอัศมาศครับ
พ่อช่วย
จากอัศมาศแหมผมอยู่อัศมาศแหม
พ่อชื่อหยัง <laughs> พ่อเขียวอาสามารถ
พอเขียวครับซื้อ ครับผม
ค่ะ งัวตัวนี้สูงประมาณเท่าใดคะนี่
ร้อยสี่สิบได้อยู่
ร้อยสี่สิบบวกลบเนาะค่ะ
ครับ
ประกันซุอย่าง งัวหูพร้อม <laughs> ลูบหัว หยอกคนพร้อม <laughs> ท้องได้ห้าเดือนแล้วค่ะ ผสมแล้ว มีใบมีหลอด ประกันตำหนิซุอัน พ่อเลาว่า ลักษณะงัวก็ดีค่ะ ช่วงหางเลาก็สวยอยู่ ขาบ่ทกบ่ถอน ขอขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ พี่ขออนุญาต หนูขออนุญาตถามนะคะ
ครับ
อ่ะ พี่เปิดไว้เท่าใดเนาะค่ะ
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้า งัว งัวสาวหรือว่างัว
วัวสาวครับ
งัวสาว จักปีแล้วคะพี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่า ปีจักเดือนคะ
ปีสามเดือน
ปีสามเดือน อืม ขอเบิ่งหน่อยเด้อค่ะ
ทางดี
<laughs>
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเอาก่อน
หนาดีค่ะ พ่อเบิ่งเลยค่ะ หนูถ่ายอันนี้
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เบิ่งโดนแล้ว
<laughs> เนี่ยค่ะ หางเลาก็ยาวดีอยู่เด้อค่ะ หนาดี สีเม็ดบักขาม ปีกขาใหญ่ สูงประมาณเท่าใดคะนี่งัวพี่นี่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบบวกลบนะคะ
ครับผม ร้อยสี่สิบ บวกลบครับ
อ๋อค่ะอ่าประกันตำหนิซุอย่างกันบ่คะ
ครับผม บ่มีครับ
อ๋ออ่าฝากเบอร์โทรหน่อยจ้ะ
อ่า ศูนย์หกสอง ครับ
ศูนย์หกสองค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง ครับ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหกเจ็ด ครับ
ห้าเจ็ดหกเจ็ดซื้อหยังเนาะค่ะในหอยหยังเนาะ
ชื่อดีนครับ
ในหอยดีน
ครับ
ค่ะ
บ้านแกดำสารคามครับ
บ้านแกดำสารคามมื้อนี้เอามาหลายบ่คะ
เอามา สอง สองตัวครับ
อืมเอามาสองตัวเนาะค่ะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดอยู่เท่าไหร่คะนี่
ห้าสิบห้า ครับ
ห้าสิบห้าอ่าตัวนี้จักปีแล้วคะ
เอ่อ ประมาณ เก้า เดือน สิบ เดือนครับ
เก้าเดือนสิบเดือนนะคะ
ครับผม
อืมอันนี้ก็เปิดห้าสิบห้าต่อรองได้เนาะค่ะแม่นบ่คะ
ได้ครับผม ต่อรองได้ทั้งคู่เลยครับผม
พอเรากำลังสนใจ
<chuckles>
<laughs> เชื่องดีค่ะดูดูพอแล้วลูบสีแดงเข้มดีสีในกล้องอะสีบ่บ่บ่สีสีออกจะดำๆแต่ว่าจริงๆแล้วแดงเม็ดบักขามแดงแบบเข้มๆเลยค่ะพอแล้วต่อรองราคาส่งฟรีจักกิโลค่ะ
เอ่อ ห้า สามสิบ กิโลได้ครับผม
อ๋อส่งสามสิบกิโลได้ฟรีได้นะคะแต่คันเกินกว่านั้นก็บวกลบค่าน้ำมันนะคะ
ครับผม บวกลบค่าน้ำมันครับ
อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
นิสัยดีผสมแล้ว
ผสมพ่อหยังคะพ่อ
ผสมหัวคอกเลย พอพันไง
ผสมผสมงัวคอก
เออ
ทับโตเนาะ
พอ ถ้าโตพอพันหัวโล้น
พ่อพันธุ์หัวโลน
สีแดง
อ๋อค่ะ เคฟหกแปดบ่
เออ
อ๋อโบดอยู่ค่ะ
สูงร้อยห้าสิบกว่า
งัวเพิ่น สูงร้อยห้าสิบกว่าร้อยห้าสิบบวกลบเนาะค่ะ
โบดอย่างดีสี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันต่อรองได้เนาะพ่อ
ต่อรองได้มีรถรับส่ง
ส่ง ส่งฟรีพร้อม
ส่งฟรีส่งฟรีไม่ได้เสียค่ารถดอก
โบดพร้อม
รูปได้ใบได้นมตีนมงาม
รูปใดบายใดนมซีนมงามพอแล้วว่า
สี่หมื่นห้าพันโทรมาเลย
พวงหางก็สวยจดพื้นเลยค่ะกกหางก็ใหญ่
สี่หมื่นห้าพันสี่คนมาส่ง
แต่ก็สิ สิมีแป้วอยู่
ยังไง
อืมงัวหูเลี้ยงง่ายเนาะค่ะ
พอดำหมด
คอดำ
สนใจโทรมาเลย
เบอร์ใดคะพ่อ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สามศูนย์สาม
ศูนย์หกสาม
สามสามศูนย์สาม
ศู สามศูนย์สาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่
โทรติดต่อมาเลยมีรถรับส่งพร้อม
พ่อหยังเนาะค่ะ
พอดาราเด้อ
พ่อดารางัวอยู่ไสค่ะ
ซีม งัวอยู่จอดร้อยเอ็ดอยู่อำเภอสุวรรณภูมิ
งัวอยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดบ้านใดเนาะสุวรรณภูมินี่
เออ งัวอยู่ ทุ่งหลวงบ้านโนนสวรรค์โนนโนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์ทงหลวง
หมู่หาทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิ
อ๋อหมู่หาทงหลวงสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด เออโทรมาเลยนี่
งัวอยู่คอกหลายบ่พ่อ
หลายอยู่สี่หมื่นหามาเอา
โอ้สี่หมื่นหามาเอาเลยนะคะพอรับประกันตัวอย่างทองแล้วพร้อมทับโตนะคะอ่าคอแดงหัวโลนอาจจะเป็น เค เอ็ม หกสิบแปด เราก็สิตรวจคันสมมุติว่าเอานี่พ่อเราก็สิตรวจท้องให้เบิ่งพร้อม
ก็ไปสุนัตว่าตานั่นไปโลด
ก็สิมีนี่ค่ะ
คือถังเก่า
ส่งฟรีพร้อม มื้อนี้เอางัวมาหลายบ่คะแม่
เอามาสองโตว
ขายแล้วบ่ตัวหนึ่ง
ขายตัวหนึ่งขายหัวหน่อยตัวหนึ่งสามหมื่นกว่า
อืม สามหมื่นกว่าเหลือตัวเดียว